วันนี้ทะเลค่อนข้างจะคลื่นแรง ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็รู้สึกวนท้องแทบแย่ เรียกได้ว่าเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเลย ต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วคุณก็ได้ยินเสียงตะโกนด้วยความหวาดกลัว คุณหันไปมองและเห็นคลื่นยักษ์ ซึ่งสูงกว่าคลื่นโดยรอบมาก มันคือสึนามิหรือเปล่านะ นั่นเป็นเรื่องจริง เมื่อผู้คนคิดถึงคลื่นยักษ์ที่น่ากลัว สิ่งแรกที่จะนึกถึงคือสึนามิ แต่คลื่นยักษ์ที่กำลังจะซัดเข้าหาเรือของคุณมีลักษณะที่แตกต่างออกไป นั่นคือเป็นคลื่นยักษ์ ทั้งสึนามิและคลื่นยักษ์สามารถก่อให้เกิดผลร้ายแรงได้ แต่ความแตกต่างอยู่ที่สาเหตุของการเกิดกำแพงน้ำเหล่านี้ และจุดที่พวกมันจะเริ่มการทำลายล้าง ลองนึกภาพคลื่นยักษ์สูง 18 เมตรซัดเข้าใส่เรือของคุณสิ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่เรือไม่จมลง คลื่นขนาดมหึมานี้หรือว่าคลื่นยักษ์ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันและไม่คาดคิด แม้ว่าคลื่นยักษ์จะดูลึกลับ โดดเดี่ยวและน่ากลัว แต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ลองนึกภาพห้องทั่วไปในบ้านของคุณสิ เพดานห้องนั้นน่าจะสูงประมาณ 8 ฟุต บ้าน2ชั้นทั่วไปจะมีความสูงระหว่าง 6-9 เมตร และเทพีเสรีภาพมีความสูง 34 เมตร หากวัดจากนิ้วเท้าถึงศีรษะ ตอนนี้คุณคงจะพอเปรียบเทียบคลื่นยักษ์ได้แล้ว คลื่นลูกใหญ่ที่สุดอาจสูงได้ถึง 15-27 เมตร หากจะถือว่าเป็นคลื่นยักษ์ คลื่นจะต้องดูเหมือนเกิดขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ และสูงกว่าคลื่นลูกอื่นๆในบริเวณนั้น แต่ว่าจะสูงกว่านั้นมากแค่ไหนนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ผู้เชี่ยวชาญบางคนคิดว่าคลื่นยักษ์นั้นควรสูงกว่าคลื่นลูกอื่นๆในบริเวณนั้นอย่างน้อย2เท่า ในขณะที่บางคนไม่เห็นด้วย คลื่นนอกชายฝั่งมีความชันมากกว่าคลื่นทั่วไป ซึ่งปกติจะมีคลื่นขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้เรือสามารถเคลื่อนที่ขึ้นและลงไปตามคลื่นได้ แม้ว่าคลื่นจะสูงมาก อย่างไรก็ตาม คลื่นนอกชายฝั่งมีลักษณะเหมือนกำแพงน้ำ และเนื่องจากมีความชันมากกว่าคลื่นประเภทอื่น ซึ่งพุ่งเข้าชนเรือด้วยแรงมหาศาล จนบางครั้งก็อาจพุ่งทับตัวเรือได้ เหตุผลอีกประการหนึ่งที่คลื่นยักษ์เป็นเรื่องลึกลับคือ ไม่มีใครเคยถ่ายภาพการก่อตัวของคลื่นยักษ์ และติดตามวงจรชีวิตของมันได้มาก่อน มีภาพถ่ายของคลื่นยักษ์อยู่หลายภาพ แต่ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา หลักฐานเดียวที่พิสูจน์การมีอยู่ของคลื่นยักษ์คือตำนานและเรื่องเล่าที่เล่าโดยลูกเรือที่รอดชีวิตจากคลื่นยักษ์ นักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่แน่ใจว่าคลื่นยักษ์เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเสริมกำลังคลื่น ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคลื่นสองคลื่นมามีปฏิกิริยาโต้ตอบกัน และความสูงของคลื่นทั้งสองรวมกัน ดังนั้นเมื่อคลื่นขนาด 4.5 เมตร ผ่านคลื่นขนาด 4.5 เมตร ลองคำนวณดู ผลลัพธ์ที่ได้คือคลื่นขนาด 14 เมตร ที่มีอายุคลื่นสั้นๆ แต่คลื่นยักษ์อาจเกิดขึ้นได้ไม่เพียงแต่ในมหาสมุทรเท่านั้น เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 1975 บนทะเลสาบซูพีเรีย คลื่นยักษ์ 3 ลูก หรือที่เรียกกันว่า 3 พี่น้อง อาจทำให้เรือขนส่งสินค้าของอเมริกาที่ตั้งอยู่ใน Great Lakes อย่าง SS Edmund Fitzgerald อับปางลง เรือลำดังกล่าวและลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้น คลื่นที่ซัดเข้าใส่ตามๆกันนั้นกระชั้นเกินไปทำให้เรือไม่สามารถฟื้นตัวและระบายน้ำจากคลื่นลูกแรกได้ก่อนที่คลื่นลูกต่อไปจะเข้ามา กัปตันเรือที่อยู่ไม่ไกลจากเรือฟิตเจอรัลรายงานว่าเรือของเขาถูกคลื่นสูง 9-10 เมตรซัดเข้าใส่ 2 ลูก คลื่นลูกนี้น่าจะตามมาด้วยลูกที่ 3 จากนั้นก็เคลื่อนตัวไปในทิศทางของเรือฟิตเจอรัลมากขึ้น และอาจทำให้เรือจมได้ ตอนนี้เรามาโบกมืออำลาคลื่นกันก่อน แล้วมาพูดถึงสึนามิกันดีกว่า สึนามิเป็นภัยธรรมชาติที่อันตรายอย่างยิ่ง แตกต่างจากคลื่นยักษ์มาก ในกรณีส่วนใหญ่ สึนามิเกิดจากแผ่นดินไหวใต้น้ำ โดยปกติเมื่อเกิดสึนามิ สึนามิจะมีความสูงเพียงไม่กี่ฟุต แต่ยิ่งเข้าใกล้ชายฝั่งมากเท่าไหร่ สึนามิก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้า สึนามิก็จะเข้าสู่บริเวณน้ำตื้น และเริ่มเคลื่อนตัวช้าลง คลื่นสึนามิลูกแรกจะพุ่งเข้าหาชายฝั่ง ส่วนยอดจะเคลื่อนตัวเร็วกว่าด้านล่าง นั่นคือสิ่งที่ทำให้คลื่นสูงและชันมาก คลื่นที่ต่ำที่สุดจะขึ้นที่ฝั่งก่อน ในกระบวนการนี้คลื่นจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์สุญญากาศที่ดึงน้ำออกจากชายฝั่ง ทำให้ท่าเรือและพื้นทะเลโล่งขึ้น ผู้ที่มองเห็นสัญญาณแรกของคลื่นสึนามิที่กำลังเข้ามาใกล้ ยังมีโอกาสที่จะรักษาชีวิตของพวกเขาได้ 5 นาทีต่อมากำแพงน้ำขนาดมหึมาซัดเข้าฝั่ง และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ไม่ใช่แค่คลื่นลูกเดียว ยังมีหลายลูก ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าขบวนคลื่น ความเร็วในการเคลื่อนที่ของขบวนคลื่นนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ห่างจากต้นทางคลื่นแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับความลึกของมหาสมุทร สึนามิสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่าเครื่องบินเจ็ตที่อยู่กลางมหาสมุทร แต่เมื่อเข้าสู่บริเวณน้ำตื้น ความเร็วก็จะลดลง โดยปกติแล้วคลื่นสึนามิลูกแรกมักจะไม่แรงที่สุด แต่หลายคนไม่รู้เรื่องนี้ และมักทำผิดพลาดร้ายแรง ซึ่งบางครั้งอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ เมื่อคลื่นลูกแรกผ่านไป พวกเขาก็ผ่อนคลายลง และเชื่อว่าอันตรายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ดังนั้นคลื่นลูกต่อไปที่ใหญ่กว่าและแรงกว่ามาก จึงทำให้พวกเขาตั้งตัวไม่ทัน บางครั้งคลื่นสึนามิจะซัดมาในรูปแบบคลื่นน้ำที่ซัดเป็นฟอง ในบางครั้งคลื่นดังกล่าวจะพัดเอาน้ำทะเลออกไป ทั้งปลาที่เกยตื้นและเรือที่พลิกคว่ำเอาไว้ นอกจากนี้หากคุณสังเกตเห็นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเล็กน้อย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคลื่นสึนามิกำลังเข้ามา น้ำที่เข้ามาคือคลื่นสึนามิลูกแรก ส่วนคลื่นลูกที่สองอาจมีขนาดใหญ่กว่านั้น และจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมา นอกจากนี้คุณยังสังเกตเห็นน้ำทะเลที่มีฟองอากาศหมุนวนและสร้างรูปแบบที่แปลกประหลาด นั่นเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าคลื่นสึนามิกำลังใกล้เข้ามาได้ด้วย คลื่นที่ซัดเข้ามาซ้ำๆอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงคลื่นสึนามิได้ ถ้าหากคุณเห็นคลื่นที่พุ่งเข้ามาอย่างผิดปกติเป็นระยะระยะ นั่นอาจเป็นเวลาที่ต้องอพยพไปยังพื้นที่สูง ที่น่าประหลาดใจคือคลื่นสึนามิขนาดใหญ่บางลูกในโลกเกิดจากดินถล่ม ตัวอย่างเช่น ดินถล่มในอ่าวลิตูยาใน阿拉สกาทำให้เกิดคลื่นยักษ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในคลื่นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ คลื่นยักษ์นี้สูงถึง 524 เมตร สึนามิขนาดใหญ่ซัดเข้าท่วมแหลม พัดพาต้นไม้ พืช และดินลงไปถึงชั้นหินใต้ทะเล คลื่นยักษ์นี้สูงถึงครึ่งหนึ่งของตึกเบิร์จคาลิฟา ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก เมื่อภูเขาไฟอีสต์โมโลไกในฮาวายถล่มลงมา1 ใน 3 ของภูเขาไฟ และถล่มลงในมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้เกิดสึนามิที่มีขนาดเท่ากับตึกสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นคือตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ คลื่นยักษ์นี้สูงถึง 610 เมตร ปรากฏการณ์ทางมหาสมุทรที่แปลกประหลาดและอันตรายอีกอย่างคือคลื่นสี่เหลี่ยม มันเกิดขึ้นเมื่อคลื่นสองรูปแบบที่แตกต่างกัน ชนกันที่มุม 90 องศา โดยมักเกิดขึ้นใกล้คาบสมุทรหรือแผ่นดินที่ทะเลหรือมหาสมุทรสองแห่งมาบรรจบกัน ปรากฏการณ์นี้ดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่ก็เฉพาะเมื่อคุณมองดูจากชายฝั่งเท่านั้น อย่าคิดที่จะลงน้ำไปเล่นกับคลื่นเหล่านี้ล่ะ กระแสน้ำที่ขวางทางอาจดึงนักว่ายน้ำที่มีทักษะให้จมลงไปใต้ผิวน้ำได้อย่างง่ายดาย คลื่นสี่เหลี่ยมเคยก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางเรือหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และหากคุณเห็นคลื่นแรงที่พัดเอาเศษขยะและสาหร่ายทะเลไป อย่าลงไปในน้ำด้วยเช่นกัน นี่อาจเป็นสัญญาณของกระแสน้ำย้อนกลับที่รุนแรง ซึ่งอาจพาคุณออกไปไกลถึงในมหาสมุทรได้ และตอนนี้ฉันจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ใหญ่กว่ามาก ซึ่งฉันอาจจะเรียกว่าคลื่นรอสบีก็ได้ คลื่นประเภทนี้มีอยู่2ประเภท ได้แก่ คลื่นในมหาสมุทรและคลื่นในบรรยากาศ แต่เนื่องจากเรากำลังพูดถึงคลื่นในมหาสมุทรอยู่ ก็ตามนั้นแหละ คลื่นรอสบีที่เคลื่อนตัวช้าจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากคลื่นผิวน้ำ คลื่นเหล่านี้ไม่เหมือนกับคลื่นที่แตกตัวตามชายฝั่ง ไม่ใช่เลย คลื่นรอสบีเป็นคลื่นที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรในแนวนอนทอดยาวไปทั่วโลก คลื่นนี้ทอดยาวไปหลายร้อยไมล์ทางทิศตะวันตก และมีขนาดใหญ่มากจนสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกได้ คลื่นเหล่านี้ส่งผลให้เกิดน้ำขึ้นสูง และอาจเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ทั่วโลก การเคลื่อนตัวของคลื่นรอสบีมีความซับซ้อนและขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ตัวอย่างเช่นในมหาสมุทรแปซิฟิก คลื่นที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรจะใช้เวลาเดินทางไม่กี่เดือนถึง 1 ปี กว่าจะเดินทางข้ามมหาสมุทร ในขณะเดียวกัน คลื่นที่อยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรมักต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่า 10 ปี ดังนั้นอย่าลืมโบกมือให้เวลาคลื่นเคลื่อนตัวผ่านไปล่ะ